ห้องโถงก็เป็น double volume นะครับ เป็นฝ้าเพดานสูงนะครับ ฝ้าก็เป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับ เป็นฝ้าลูบไปกับหลังคาเลยนะครับ มีโคมไฟ chandelier นะครับอยู่ตรง ห้องโถงนะครับ ตรงนี้ก็เดินไปยังในส่วนของ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของชั้น2นะครับ ระเบียงกันตกก็เป็นกระจก temper นะครับ มองไปก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าของ บ้านนะครับ สวยงามครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น texture ในส่วนของซุ้มประตูชั้น 2 ของตัวบ้านครับ ตกแต่งด้วย วัสดุสมัยใหม่นะครับท่านผู้ชม คล้ายๆกับไม้ระแนงนะครับ ลูบไปกับตามหลังคาเลยนะครับ ตามสไตล์นอร์ดิกนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสมัยใหม่เช่นเดียวกันนะครับ texture คล้ายๆกับไม้ระแนงนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอนางรองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็มารีวิว บ้านสวยๆนะครับ บ้าน2ชั้นนะครับ เป็นบ้านสไตล์ร่วมสมัยนะครับ หลังคาก็มีอยู่ทั้งหลังคาทรงปั้นหยาหลังคาทรงจั่วนะครับ แล้วก็ทรงจั่วสไตล์นอร์ดิกนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ บ้านหลังนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ 3.3 ล้านบาทนะครับ ไปชมกันครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ ในส่วนของตัวบ้านเท่านั้นนะครับที่ราคาอยู่ที่ 3.3 ล้านบาทนะครับ เป็นบ้าน2ชั้น ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับมีเฉลียง ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 เลยนะครับ ระเบียงการตกด้านบนจะเป็นกระจก temper นะครับ ด้านล่างไม่มีในส่วนของระเบียงการตกนะครับ บ้านสูงประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องแผ่นยาวลายไม้นะครับ กระเบื้องแผ่นยาวเลยนะครับ ประตูทางเข้านะครับเป็นประตูหลักของบ้านหลังนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ detail ด้านหน้านะครับกระจกเข้ามุม 90 องศานะครับในส่วนของทางนู้นก็จะมีการตกแต่งในส่วนของผนังนะครับ นี่ครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลสไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับ ตัวบ้านก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลมินิมอลมินิมอลนะครับ น้ำตาลอ่อนๆ soft ๆนะครับ ด้านบนนะครับกรุตกแต่งด้วย ไม้นะครับไม้เทียมนะครับ ฝ้าหลุม1 step โคมไฟแบบลอยนะครับ ดาวไลท์แบบลอยนะครับมีอยู่4โคมนะครับฝั่งทางนี้ก็ตกแต่งฝ้าเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ฝ้าลายไม้นะครับ โคมไฟส่องสว่างมีให้2โคมเช่นเดียวกันนะครับ กระจกเข้ามุมครับสวยงามทีเดียวนะครับ ไปชมห้องโถงกันนะครับเป็นบ้านไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่เลยนะครับ ห้องโถงก็เป็น double volume นะครับเป็นฝ้าเพดานสูงนะครับ ฝ้าก็เป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับเป็นฝ้ารูปไปกับหลังคาเลยนะครับมีโคมไฟ chandelier นะครับอยู่ตรง ห้องโถงนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็กรุด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับลายหินธรรมชาตินะครับ นี่ครับผนังนะครับผนังของห้องโถงครับตั้งแต่พื้นถึง ฝ้าด้านบนของชั้น2เลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วย ไม้ตกแต่งนะครับ texture ก็แบบนี้เลยนะครับคล้ายๆระแนงนะครับ เดี๋ยวชม มุมกว้างๆกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือผนังนะครับของห้องโถงนะครับวันนี้ก็มารีวิวบ้านแล้วก็มารีวิวม่านมาติดตั้งม่านด้วยครับ ขอบคุณแม่เจ้าของบ้านนะครับที่เรียกใช้บริการ SR ผ้าม่านนะครับมาติดตั้งม่านให้กับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงติดตั้งด้วยนะครับท่านผู้ชม อาจจะค่ำนะครับกลัวค่ำก็เลยรีวิวก่อนนะครับ ด้านล่างก็ติดตั้งเสร็จแล้วในส่วนของม่านนะครับ เป็นม่าน2ชั้นม่านทึบม่านโปร่งนะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องโถงนะครับ นี่ ผนังด้านนี้ก็เป็นกระจกช่องแสงบานฟิกนะครับ อันนี้จะเป็น living room นะครับท่านผู้ชม ถัดจากห้องโถง double volume เป็นห้องโถง living room นะครับ ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟโชว์ให้ดูหน่อยครับ โอ้สวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนเนาะครับ หาสวิตช์แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับเป็นฝ้าหลุมสไตล์หลุยนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ขนาด 60x90 ลายหินอ่อนนะครับหินธรรมชาตินะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงอีกโถงหนึ่งนะครับโถง ตรงกลางนะครับเป็นโถง common area นะครับ แล้วก็เป็นโถงบันไดขึ้นไปยังชั้น2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของบ้าน2ชั้นทุกหลังเลยนะครับโถงบันไดนะครับ เปิดไฟดูหน่อยครับ ครับผมอันนี้จะเป็นห้องโถงย่อยลงมาจากในส่วนของห้องโถงหน้าบ้านนะครับเป็น common area นะครับเชื่อมโยงไปยังส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีฝ้าหลุมซ่อนไฟด้วยนะครับ ฝ้าหลุมสไตล์หลุยนะครับ เดี๋ยวเราชมในส่วนของห้องตรงนี้กันนะครับ ห้องน้ำรวมของชั้นหนึ่งนะครับ ประตูเลื่อนนะครับเป็นประตูลายโมเดิร์นนะครับบานเลื่อนนะครับ ขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ มือจับนะครับมือจับประตูนะครับ มีโซนแห้งโซนเปียกโซนแห้งอยู่ด้านนอกโซนเปียกอยู่ด้านในนะครับกั้นด้วยฉากปูนนะครับ ฉากปูนนะครับ โซนแห้งนะครับเนี่ยคืออันนี้ก็คือโซนแห้งครับการตกแต่งของโซนแห้งก็แบบนี้เลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่พื้นเลยนะครับ กระเบื้อง 60 60 ลายหินอ่อนผิวหยาบนะครับ ผนังก็เป็นลายหินอ่อนแต่เป็นเซรามิกนะครับ ผิวเงานะครับ ตัดด้วยกระเบื้องลายไม้ตรงช่องแสงตรงนี้นะครับ ลายไม้นะครับ อยู่ตรงตำแหน่งชักโครกนะครับชักโครกเป็น two piece นะครับแต่เป็น two piece ที่ดูไปแล้วมีราคา luxury นะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นวางของเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ลอยนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับกระจกเงา top ตรงนี้ก็ เบิ้ลมาให้นะครับเบิ้ลผนังมาให้อีกหนึ่งแถวสองแถวนะครับ ตกแต่งด้วยกระเบื้องนะครับ ลายหินอ่อนนะครับ ห้องน้ำนะครับ โซนเปียกนะครับก็มีในส่วนของชั้นวางของด้วยนะครับเป็นชั้นวางของแบบ built-in เลยนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับ กระหินแกรนิโต้นะครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคิ้วสแตนเลสนะครับตกแต่งมุมให้เรียบร้อยสวยงามนะครับมีอยู่2ชั้นนะครับ โซนเปียกก็ได้ hand shower นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องน้ำรวมชั้นหนึ่งนะครับ ดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับ โคมไฟมี2โคมนะครับดาวไลท์นะครับ LED เลยขนาดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องครัวนะครับ ห้องนอนห้องนอนห้องที่1ของชั้น1นะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับประมาณ4 คูณ 5 เมตรนะครับช่องแสงเป็น ช่องแสงหน้าต่างบานกระทุ้งแล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มุมตรงข้ามครับท่านผู้ชม นี่ครับ ด้านบนครับฝ้าหลุม1 step นะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับ ในส่วนของพื้นห้องนอนจะเป็น กระเบื้องยาง SPC นะครับไม่แน่ใจนะครับแต่คล้ายๆกันนะครับ น่าจะเป็น SPC ครับท่านผู้ชมแต่เป็นกระเบื้อง ยางแน่นอนครับ ลายไม้นะครับ ตามขอบพื้นก็ตกแต่งด้วยบัวพื้นนะครับ เป็นบัวสังเคราะห์นะครับเป็นบัวเทียมนะครับลายไม้เช่นเดียวกันผนังจะเป็นโทนสี ขาวมินิมอลนะครับขาวครีมนะครับ ด้านบนนะครับโอเคครับ ด้านบนดูแล้วนะครับ ภาพรวมของห้องนอนนะครับ กว้างขวางโอ่โถงทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โอเคเรามาชมในส่วนของห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็เป็นโรงจอดรถนะครับ น่าจะเป็นตรงนั้นน่าจะเป็นในส่วนของห้องครัวไทยนะครับห้องครัวแยกครับแยกไปจากในส่วนของห้องครัวตัวบ้านนะครับ บ้านนี้ก็ไม่มีห้องครัวนะครับในส่วนของตัวบ้านครับห้องครัวอยู่ด้านนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่2ของชั้น1นะครับ detail คล้ายๆกันครับท่านผู้ชม detail คล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ครับนี่เลยนะครับ เดี๋ยวชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนห้องที่2นะครับ อันนี้มุมตรงข้ามนะครับของประตูนะครับ ติดตั้งม่านโดย SR ผ้าม่านม่าน2ชั้นม่าน จีบซ่อนรางนะครับ ม่านทึบกับม่านโปร่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของชั้น2กันนะครับไปดูช่างทำงานด้วยนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่า อยู่ในช่วง ติดตั้งงานนะครับ บันไดดูแล luxury มากเลยเลยครับ นี่ครับบันไดนะครับ บันไดขึ้นไปยังชั้น2โถงบันไดชานพักนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ โคมไฟส่องสว่างนะครับจะเป็นโคมไฟแขวนโคมไฟช่อแบบนี้นะครับ โคมไฟช่อนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มุมในส่วนของด้านบนนะครับของชานพักบันไดนะครับ ราวบันไดนะครับก็เป็นในส่วนของสแตนเลสนะครับแล้วก็กระจก temper นะครับ เดี๋ยวเราไปชมโถงของชั้น2แล้วก็ห้องนอนห้องน้ำนะครับ กระเบื้องยางนะครับท่านผู้ชมในส่วนของพื้นชั้น2นะครับ โถงชั้น2นะครับ โคมไฟส่องสว่าง2โคมนะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินนะครับสามารถมองไปยังในส่วนของชั้น1ได้นะครับ เป็นโถง ฝ้าเพดานสูงนะครับ มาชมฝ้าใกล้ๆกันครับในส่วนของโถงนะครับ นี่ครับโคมไฟ chandelier นะครับยาวเลยนะครับ โถงทางเดินโถงทางเดินนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เดินไปยังในส่วนของ เฉลียงหน้าบ้านนะครับในส่วนของชั้น2นะครับ ระเบียงกันตกก็เป็นกระจก temper นะครับ มองไปก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าของ บ้านนะครับ สวยงามครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น texture ในส่วนของซุ้มประตูชั้น2ของตัวบ้านครับ ตกแต่งด้วย วัสดุสมัยใหม่นะครับท่านผู้ชม คล้ายๆกับไม้ระแนงนะครับ ลูบไปก็ตามหลังคาเลยนะครับตามสไตล์นอร์ดิกนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสมัยใหม่เช่นเดียวกันนะครับ texture คล้ายๆกับไม้ระแนงนะครับ ช่องแสงของ ชั้น2ของห้องโถงนะครับ พื้นก็เป็นกระพื้นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับชั้น1เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเดินได้ครับแต่น่าจะแนะนำให้ติดตั้งในส่วนของ ตู้คอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศนะครับ เดินได้เช่นเดียวกันแต่อันตรายนะครับ สวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ วัสดุสมัยใหม่เลยนะครับ โอเคเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องแรกด้านหน้ากันนะครับ มาดูช่างทำงานด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ หายไปไหนมาครับ
ไม่เอาหน้า
ฮะ โอ้ห้องนี้เป็นสี คล้ายๆกับสี น้ำตาลส้มไหมเนาะ สีส้มเนาะ
ส้ม
ครับ
ส้มอิฐสีส้ม
ด้านบนได้ฝ้าหลุมนะครับ1 step นะครับ วันนี้เรามารีวิวแบบ real ๆกันเลยนะครับช่างกำลังทำงานเลยนะครับ กำลังรีดม่านครับ เหนื่อยไหมครับ ทำตั้งแต่กี่โมงครับนี่
มาแต่เช้าแล้ว
มาแต่เช้าเลยครับธรรมดาเลยครับบ้านหลังใหญ่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องอะไรดีเนาะห้องเก็บของดีไหมเนาะห้องนอนก็ได้ห้องเก็บของก็ได้ครับ ออกมาก็เป็นโถงนะครับ ชอบจริงครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้ โถง ฝ้าเพดานสูงครับออกแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านร่วมสมัยนะครับ ห้องนอนตรงนี้ขนาดใหญ่มากเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ5 เมตรคูณ4 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ ช่องแสงมีอยู่2ช่องตรงนี้นะครับมีอยู่ด้านเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ตรงล็อกกลางนะครับ มุมตรงข้ามประตูท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้โหดูสิครับ ลึกมากครับ ด้านบนได้ฝ้าหลุม1 step นะครับ โอเคครับอันนี้คือรายละเอียดของ ห้องที่2ของชั้น2นะครับ ออกมาก็เจอส่วนของโถงนะครับโถงชั้น2เป็นไงบ้างครับผม ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีไหมครับผมทักทาย FC หนะครับ นี่ครับช่างของเรานะครับ ห้องตรงนี้ก็กำลังติดตั้งม่านอยู่นะครับ เป็นม่านจีบซ่อนราง2ชั้นนะครับด้านบนเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ห้องตรงนี้ก็อยู่หลังบ้านนะครับได้ช่องแสง2ด้านเลยนะครับนี่ หน้าต่างบานเลื่อนหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องยางนะครับ ช่างคิดว่าเป็นกระเบื้องยางอะไรครับ APC หรือว่าเป็นกระเบื้องลามิเนต ลามิเนตเนาะ แต่สวยงามมากเลย ไม่มีเสียงเลยนะครับเวลาเดินครับท่านผู้ชม
เพราะว่าด้านล่างมันจะเป็นโฟม
เป็นโฟมเนาะใช่แต่บางที่นะไปรีวิวนี่เป็นเสียงเดินเลยนะครับเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเลยนะครับ โอเคให้ช่างทำงานไปนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวห้องอื่นกันต่อนะครับ ฝั่งทางนี้ครับฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับด้านหลังของบ้านนะครับ ทั้งหมดห้องนอนทั้งหมดไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ มีห้องน้ำรวมนะครับ อยู่2ห้องเท่านั้นนะครับบ้านหลังนี้เน้น ในส่วนของห้องนอนเป็นหลักนะครับแล้วก็ห้องโถงนะครับ ห้องนอนนะครับด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ฝ้าหลุมนะครับซ่อนไฟนะครับแบบนี้เลยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับ ห้องนอนอีกมุมหนึ่งนะครับยังไม่ติดตั้งม่านครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงแล้วครับถ้าเกิดว่ารอติดตั้งม่านเสร็จอาจมืดนะครับรีวิวไม่ได้นะครับมืด อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับโอเคครับ ห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวม detail เดียวกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม detail เดียวกันหมดเลยนะครับ แต่มีช่องสวิตช์ให้นะครับ โอเคครับวันนี้เรามารีวิวบ้าน2ชั้นนะครับ เป็นบ้านสไตล์ร่วมสมัยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยครับที่ใจดีให้รีวิวบ้านหลังนี้เป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับแล้วก็เรียกใช้บริการ SR ผ้าม่านให้ติดตั้งม่านนะครับ ให้กับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับเป็นบ้านที่สวยงามมากเลยนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชม โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ